สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มมิรุโม่จากโรงเรียนตากพิทยาคมค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่อง ผลของความดันและอุณหภูมิต่อปริมาตรของแก๊สค่ะ
วัสดุอุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้นะคะ 1. กระบอกฉีดยา
2.
2.
บีกเกอร์นะคะ
บีกเกอร์
ค่ะ บีกเกอร์ที่ 1 นะคะ จะเป็นบีกเกอร์น้ำเย็นค่ะ และส่วนบีกเกอร์ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นบีกเกอร์น้ำร้อนค่ะ แล้วก็จะมีน้ำในอุณหภูมิห้องค่ะ เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ กระบอกฉีดยามาที่ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แล้วใช้มืออุดไว้นะคะ แล้วก็ดึงลง จะเห็นว่าปลอดฉีดยาเคลื่อนที่ขึ้นมานะคะ เพราะความดันของแก๊สในกระบอกฉีดยาค่ะ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ คือดึงใช้มืออุดไว้แล้วดึงกระบอกฉีดยาขึ้นค่ะ จะเห็นว่าปลอดฉีดยาเคลื่อนที่ลง เพราะว่าความดันของแก๊สในปลอดฉีดยานะคะลดลงค่ะ ที่ 1 นะคะ เราจะสูบอากาศเข้าไปในกระบอกฉีดยาค่ะ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอา หลอดฉีดยานะคะ จุ่มลงไปในน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ สูบเข้ามานะคะ ค่ะ เราจะทำแบบนี้ 2 กระบอกด้วยกันนะคะ ค่ะ หลอดฉีดยาอันที่ 1 นะคะ เราจะแช่ในน้ำเย็นค่ะ และหลอดฉีดยาอันที่ 2 นะคะ เราจะแช่ในน้ำร้อนค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาสังเกตกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นกระบอกน้ำเย็นค่ะ ค่ะ ในน้ำเย็นนะคะ ความดันนะคะจะลดลงค่ะ ทำให้น้ำมีปริมาณเพิ่มขึ้นค่ะ และ ปริมาตรของแก๊สนะคะ ก็จะ ลดลงค่ะ และในบีกเกอร์ที่ 2 นะคะ ความดันนะคะจะลดลง แต่ว่าปริมาตรของแก๊สนะคะเพิ่มขึ้น การทดลองนะคะ เราก็จะสรุปผลการทดลองได้ดังนี้ค่ะ 1. ปริมาตรของแก๊สนะคะ จะแปรผกผันกับความดันค่ะ
2 ค่ะ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิค่ะ
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอผลการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ